ส่วนอีกหนึ่งนโยบายนะคะที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีของพี่น้องประชาชนค่ะเรื่องของการเข้าถึงบริการสุขภาพนะคะทำให้พี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจมากที่สุดเพราะว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเข้ารักษาได้ทุกที่ทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งส่วนนะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเปลี่ยนสถานที่พยาบาลค่ะสามารถเปลี่ยนได้นะคะสี่ปีหนึ่งปีเปลี่ยนได้สี่ครั้งเปลี่ยนปุ๊บรักษาได้ปั๊บเลยค่ะซึ่งการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีนะคะสามารถเปลี่ยนได้สี่ครั้งต่อปีเปลี่ยนปุ๊บรักษาปั๊บค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองหรือว่าบัตรสามสิบบาทนะคะเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวได้สี่ครั้งต่อปีเปลี่ยนได้ง่ายๆค่ะผ่านระบบออนไลน์โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะสปสชหรือแอดไลน์สปสชค่ะคุณผู้ชมสามารถพิมพ์นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ ค่ะและเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนที่มีไว้ในใน ไลน์ นะคะแล้วก็แค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปลี่ยนสถานพยาบาลได้แล้วแถมยังสามารถใช้สิทธิ์รักษาได้ทันทีส่วนใครที่สงสัยอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าบัตร สุขภาพสามสิบบาทของคุณผู้ชมเองเนี่ยก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้ตลอดเลยนะคะ